จ้า สำบายดี เอฟซีทั่วประเทศไทย หลายๆ คนที่เคยติดตามช่องของย่าเนาะค่ะ มื้อนี้ย่าก็สิมาปล่อยเลขลาวบวกนอยเนาะค่ะ มื้อนี้วันที่ 5 กะสิมาปล่อยคลิปเลขนอยบวกลาวให้ ถ้าว่าเลขลาวกับนอยบ่เข้ามื้อนี้ ย่าคิดว่าย่าจะพักก่อน ย่าการันตีเลยว่าเลขมื้อนี้ต้องเข้า เพราะว่าฝันดี แล้วก็สติปัญญา แล้วก็ที่ล้มป่วยมาเกือบเป็นเดือน บัดนี้ก็คือด้วยสติปัญญา แล้วก็มีพลังจิตพลังใจ มีกำลังขึ้นมา ก็ตอนนี้ย่าก็บ่ได้สนับสนุนการพนันดอก แต่ว่าเฮาก็เป็นแนวทางให้ ถ้ามักก็จัด ถ้าขัดก็ผ่าน ตอนนี้ก็บ่ได้สนับสนุนลูกหลานดอก แต่ว่าเป็นแนวทางให้ มื้อนี้ก็หลังจากบ่สบายเซาแล้วก็ไปซามข้าวได้อาทิตย์สองอาทิตย์ก็เพิ่งก็แล้วค่ะ มื้อนี้ก็ถือโอกาสออกคลิปให้เอฟซีได้จัด ได้ซื้อเนาะค่ะ เอา อันนี้คือเลขลาวบวกนอยเนาะค่ะ มื้อนี้ย่าฝันดี ย่าฟันธงไปที่ 443 35 สามตัวก็คือ 431 แล้วก็ 450 บ่ว่าแต่นอย บ่ว่าแต่ลาว ก็ขอให้เฮงให้ปังค่ะ มื้อนี้ก็ขอให้โชคให้หมานเด้อ เพราะว่ามื้อวานก็น่าจะเข้า 9449 เนาะค่ะ มื้อนี้ก็ขอให้มันเข้าสามนอยเด้อ สามนอยแล้วก็จนสุดฮอดประเทศลาวพุ้นล่ะ แต่เลขลาวย่ามักไอ้ 443 กับ 35 เด้อจ้าเด้อ สามตัวก็มักไปที่ 431 แล้วก็ 450 จ้ะ เอา ก็ขอให้เฮงให้ปัง ย่าก็ขอจบไลฟ์สดเพียงแค่นี้ ก็ถือว่าสวัสดีจ้า